สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องมอเตอร์ไซค์ที่เรา service กันที่ร้านนะ อย่างมอเตอร์ไซค์ที่เรา service กันที่ร้านฮานีเนี่ยเราก็จะมีหนึ่งยาง สองผ้าเบรก สามน้ำมันเครื่องเฟืองท้าย สี่ชุดข้าง ชุดข้างก็จะมีพวกสายพาน พวกเม็ดสไลด์ชาม ดูว่าสายพานเนี่ย พวกนี้จะมีอายุการใช้งานของมันทั้งหมด สายพานนี่ก็จะอาจประมาณ สองหมื่น โลบวกลบ เม็ดเป็นไง เม็ดกลมไหมเหลี่ยมไหม สไลด์ขยับไหม ชามลึกไหม แล้วก็มันเป็นร่องไหมเอ่อแล้วก็คลัตช์เนี่ย บางทีจะเจออาการคลัตช์กระตุก หรือรถกระตุก อาการรถกระตุกเนี่ย มันก็มาจาก น้ำมันจากซีลยาง ซีลซีลหน้าและซีลหลัง มันอาจจะแข็งตัวจากการใช้งาน พอแข็งตัวปุ๊บน้ำมันอ่ะ มันก็จะจะเล็ดลอดออกจากซีลขึ้นมาที่แข็งเนี่ย พอซีลพอซีลมันแข็งตัวปุ๊บน้ำมันจะอาจจะเล็ดลอดออกมาทำให้เกิดการสายพานลื่น เวลาที่รอบต่ำเนี่ย สายพานมัน ออกตัวที่รอบต่ำเนี่ย มันจะหมุนขึ้นไปพอมันไปเจอน้ำมันปุ๊บหมุนวืดหมุนวืดแล้วก็พอวืดเสร็จปุ๊บทำให้รถออกตัวในรอบที่ต่ำกระตุกกึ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 กจนกว่าสายพานจะขึ้นไปรอบสูงเพราะรอบสูงก็จะใช้งานได้ปกติ แต่ควรเปลี่ยน ถามว่าควรเปลี่ยนไหมควรเปลี่ยน